เหรียญแบบแปลกๆแบบนี้นะครับแบบในคลิปนี้ต้องเป็นแบบไหนถึงจะมีราคาและเป็นเหรียญหายากนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำคลิปสั้นๆอธิบายให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเหรียญแบบเนี้ย เป็นเหรียญประมาณว่าเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญที่ออกมาเนื่องในวาระต่างๆนะครับเรียกว่าเหรียญ10บาทที่ระลึกนะครับการออกแบบแล้วก็จุดเด่นนะครับจุดสังเกตก็คือ ด้านหน้าด้านหัวและด้านก้อยจะหันไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้นะครับอันนี้คือเหรียญปกตินะครับเนี่ยเหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญที่ปกติด้านหัวและด้านก้อย หันไปในทิศทางเดียวกันนะครับทุกวาระนะครับทั้ง61แบบ61วาระเลยนะครับที่มีด้านหัวและด้านก้อยหันไปในทิศทางเดียวกันนะครับผมไม่ได้นำมาให้ชมทุกวาระทุกแบบนะครับผม จะมาอธิบายแล้วก็ จับประเด็นให้เพื่อนๆได้รู้นะครับว่าเหรียญลักษณะเป็นยังไงแล้วเราต้องสังเกตเหรียญแบบไหนถึงจะเป็นเหรียญที่มีราคานะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญพระเศียรตรงหมดนะครับรวมไปถึงเหรียญรุ่นนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จัดอยู่ในเหรียญ ที่ระลึกเหมือนกันนะครับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเหมือนกันนะครับเพราะว่า เหรียญ10บาทปีกาญจนาภิเษกเนี่ยก็ อยู่ในกลุ่มชุดเดียวกับเหรียญ61แบบ61วาระนะครับนี่นะครับ ก็จุดสังเกตง่ายๆนะครับเหรียญแบบนี้ถ้าเกิดว่าหัวและก้อยหันไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้ก็คือเหรียญปกตินะครับราคาเล่นหากันจริงๆก็ ที่มีการประกาศรับซื้อกันนะครับก็เหรียญละ500ถึง 5,000 บาทนะครับแต่ว่า 5,000 บาทจะต้องเป็นแบบสวยจริงๆนะครับผมก็ไม่เคยทำคลิปรับซื้อถึง 5,000 นะครับเหมือนถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญ กาญจนาภิเษก ที่เป็นแบบพระเศียรกลับผมก็ซื้อเริ่มต้นที่700 800นะครับเพราะว่าต้องดูสภาพเหรียญด้วยนะครับผมมีตัวอย่างเหรียญให้ดูก็คือเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ผมซื้อมาประมาณปีที่แล้วนะครับเป็นเหรียญ10บาทปีกาญจนาภิเษกนะครับเป็นพระเศียรกลับนะครับ นี่นะครับปีกาญจนาภิเษก จะต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับถึงจะมีราคา เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งเผื่อว่าใครตามไม่ทันนะครับเหรียญปกตินะครับ เป็นพระเศียรตรงแบบนี้คือปกติยังไม่ได้รับซื้อนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเหรียญปีกาญจนาภิเษก เป็นแบบนี้พระเศียรกลับเป็นเหรียญที่หายากนะครับเช่นเดียวกันนะครับผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมเพราะว่า มีการพบเจอแล้วก็มีการลงขายกันในกลุ่มซื้อขายนะครับคือเหรียญ ที่ระลึกแบบนี้นะครับ ประเด็นเดียวกันกับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับก็คือที่ผมเห็นลงขายอยู่เป็นเหรียญวาระเอเปกนะครับอยู่ในตลับเกรดแต่ก็คือผมไม่ได้นำรูปมานะครับเดี๋ยวอธิบายด้วยรูปภาพของผมแล้วกันนะครับเหรียญเอเปกนะครับปกติเห็นไหมครับหัวและก้อย หันไปในทิศทางเดียวกันนะครับแต่ว่าเหรียญที่ผมไปพบเจอมานะครับเป็นเหรียญที่ หัวและก้อย ตรงกันข้ามกันนะครับผมขอใช้ตัวอย่างของกาญจนาภิเษกแล้วกันนะครับนี่นะครับก็คือเป็นเหรียญ ที่ระลึก ที่มี แบบนี้นะครับเป็นพระเศียรกลับ นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมทำเอฟเฟกต์ขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับแบบที่มีราคาจะต้องเป็นเหรียญในลักษณะของเหรียญพระเศียรกลับนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นวาระใดก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพระเศียรตรงก็คือเหรียญปกติทั่วไปนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผม นำรูปที่ผมทำขึ้นมาให้ดูอธิบายดีกว่านะครับว่าเหรียญแบบไหนที่มีราคานะครับส่วนราคารับซื้อถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญวาระต่างๆที่เป็นพระเศียรกลับนะครับราคาค่อนข้างจะดีกว่าเหรียญปีกาญจนาภิเษกนะครับปีกาญจนาภิเษกคือมีเห็นกันเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญวาระอื่นๆก็คือมีพบเจอน้อยนะครับราคาก็สูงกว่าเหรียญปีกาญจนาภิเษกนะครับปีกาญจนาภิเษกเป็นเหรียญที่ผลิตเยอะนะครับแล้วพระเศียรกลับ ก็พบเจอกันบ่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญวาระแบบนี้นะครับโอกาสพบเจอค่อนข้างจะน้อยนะครับก็คลิปนี้ผมมาแนะนำแล้วกันนะครับให้ลองสังเกตดูแต่ว่าก่อนที่เพื่อนๆจะไปสังเกตเพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าเหรียญปกติ มันเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเหรียญปกติมันเป็นพระเศียรตรงนะครับ ถ้าจะ ให้หายากและก็มีราคานะครับ ก็จะต้องตรงข้ามนะครับก็คือจะต้องเป็นเหรียญแบบพระเศียรกลับนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่างงหรือเปล่านะครับถ้าใครงงก็ลองกลับไปย้อนดูคลิปอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครงงเยอะๆพิมพ์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับบอกว่างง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 งนะครับเดี๋ยวผมมาทำคลิปอธิบายใหม่นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ